สวัสดีตอนทุ่มครึ่งนะครับ วันนี้เราก็ยังไม่ได้เลิกงานนะฮะวันนี้ มี โอ ที กันนะครับ แม่บ้านกำลังทำความสะอาดบ้านให้กับลูกค้าครับ ลูกค้าจะเข้ามาอยู่พรุ่งนี้นะครับ เราก็เลยต้องมาจัดเตรียมบ้านให้เรียบร้อยนะฮะ เพื่อลูกค้าที่จะได้ จะได้ย้ายเข้ามาอยู่ สวยๆงามๆนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ กินข้าวกันหรือยังนี่ กินข้าวหรือยัง ยังไม่ได้กิน เพิ่งเลิกงานเหรอครับ อ๋อ ทำโอเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทำโอเคเสร็จแล้ววันนี้
อ๋อ ทำทางนู้นเสร็จแล้วก็มาทำนี่ต่อ ครับครับ ขอบคุณครับ นี่ก็เป็นห้องนอนนะครับ โอ้ ทำดีจังเลย ทำความสะอาดดีจังเลย ฝุ่นเยอะไหม
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะๆเนาะ กำลังขัดหน้าต่าง ขัดมุ้งลวด ขัดเหล็กดัดนะครับ นี่น้องกำลัง ขัดประตู ทำความสะอาดต่างๆนะครับ ได้สวยๆงามๆ นี่ครับ ขัดขี้ฟงขี้ฝุ่นนะครับ ทำให้สะอาดเลยนะครับ นี่ครับ มากันดึกเลยเนาะวันนี้เนาะ มีโอทีเหรอ
ใช่
ทำโอที่นู่นนะเนาะ อ๋อ อันนี้ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ ติดแอร์ให้ทุกห้องเลยนะครับ นี่ฮะ ทำโอเยอะๆจะได้สตังค์เยอะๆเนาะ ได้สตังค์เยอะๆเนาะ
อ่ะ
นี่ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ นี่ครับมีเตียงด้วยอันนี้ อ๋อมีเตียงมีแอร์ผ้าม่านนี่ครับ โอ้ทำความสะอาด จะได้สวยๆลูกค้าเข้ามาอยู่พรุ่งนี้ เขาบอกว่าเขาขนของเข้ามาไม่ใช่เหรอ เขามีของไหม ยังไม่มีเหรอ เพราะเขาโทรหาผมว่าจะเอาของเข้ามาเมื่อเช้า นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นห้องกินข้าวนะครับ นี่ห้องโถงใหญ่ๆกว้างๆนะฮะ ติดองค์ติดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เฟอร์นิเจอร์ครบครับ มีห้องกินข้าว มี ซิงค์ มีโต๊ะกินข้าว ออกมาด้านหลังก็จะมีเตาคงเตาแก๊สนะครับ นี่ฮะ เครื่องซักผ้าเรียบร้อยครับ ออกมากๆน่าอยู่มากๆครับ ด้านข้างก็จะเป็นสวนนะฮะนี่ฮะ เป็นสวนสนามหญ้าปลูก ต้นมะม่วงมะม่วงปลูกต้นไม้ไว้ ร่มรื่นเย็นสบายครับหลังนี้ วันนี้น่าจะดึกหน่อยนะเพราะว่าเพิ่งเริ่มกัน
အိမ်လေးကလို့ငယ်ငယ်လေးတော့လို့အိမ်လေးဝင်လာတော့ဒီလောက်ကျယ်မှာပုံ
ป้านั่นไปไหนป้าอีกคนหนึ่งน่ะป้านั่นน่ะ
အန်တီတဲ့ အန်တီ
ป้าอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ป้าก็อยู่ห้องน้ำ
อ๋อในห้องน้ำเหรอครับ
ป้าหาน้ำจ้ะ
ป้าครับ ไอเปิดประตูแป๊บนึง ที่เขามาให้มาเปิดประตูตอนนั้นอ่ะเขาเอาของอะไรมา
มันแน่มาแก
มาตอนกลางวันนั่นอ่ะเขาเอาอะไรมา
เขาเอาหัวก็ กระดิ่งเลยป่ะนะ
ไม่ ฮะ
มาเขาบูมาเขาบู
มาတော့
ไม่มีไม่เห็นมีเลยอยู่ไหน
มาใกล้เขามา
เขาไม่ได้เอาอะไรมาที่ป้ามาเปิด
เขามาเขาว่าเขาได้เอาเจ้าไหนมานี่น่ะ
อ๋อ
เต้ง
อ๋อเขาเอานี่มาเหรอ
เออ
อันนี้
จื้ออันเขาเอามาจื้อจื้อก็ปากของแล้ว
อ๋อ
เอามาเปิดกันเขาเขาได้เอาเจ้าไหนมานี่น่ะ
อ๋อ
มาส่งสี่โมงนี่น่ะมาส่งมาส่งของหู
อ๋อแล้วก็อ๋อเขาบอกว่าเขาจะเอามาส่งเขาสั่งของมา
บอกสามโมงสี่โมงเขาเจ้าของที่เจ้าวันให้เขามาลูก
อ๋อแล้วป้าก็มาเปิดไปให้เขา
มาเปิดว่าเออ
แต่ก็ไม่มาส่งเนาะวันนี้เนาะถ้าจะเป็นวันพรุ่งแหละ
มูก็มาส่งค่ะ
ครับ
มาพูดเขาได้มาอยู่นี่ลูก
ครับใช่ใช่ วันพรุ่งก็มาละขอบคุณครับป้า
อ่าค่ะ
แต่วันพรุ่งเดี๋ยวแวะเข้ามาเนาะวันพรุ่งก็แวะเข้ามาหา
เจ้า
เดี๋ยวโทรหากันเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วต้นไม้ตัดแล้วกะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
ตัดด้านข้างเนาะ
เจ้า
โอเค เรียบร้อยครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้
จ้า
ครับ